หนึ่งสองหนึ่งแล้วต้องกล้าดิ หลัง โอ้ยสุดเกิน เอ้า ล้มตรงตีนพี่เมื่อกี้
โอ้ยข้างบน
เอ้ยได้ยินเสียงในในเนี่ยอ่า
ต่อแฮทลงเลย
ตาย
หญิงมาแล้วหญิงมาแล้ว
ตาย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 
เอ้า อีกไซส์หนึ่งคือไซส์ไหนวะพี่
อีกตัว
อยู่ข้างในไซส์บีสวยอ้าว
อือโดน
อ่ะ ไอ้เหี้ย
ชนะเชย
โห ไอ้ทัดตั้ง
เนี่ยกูวางไว้ตรงนี้ <laughs> ไม่เห็นแน่ๆกูว่าแล้ว
แป๊บหนึ่ง ตั้งตั้ง
<laughs>
พี่เพชรพี่เพชรเอาโดนเช็คนี้ไหมพี่
ตายกัน
อุ้ยแหลก
กุ๊กเอาดิกุ๊ก
แหลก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 
กุ๊กเออเซิร์ฟทำไมรู้ one tap โชว์ one tap โชว์ต้อง one tap ดิโชว์ one tap พี่พอด อีก
อุ้ยด็อกไม่ตายกูตาย
โอ้โหด็อกไม่ตายผมตาย
ตายสอง
เฮ้ยอะ
คุณเลื่อนเหลือหนึ่งเลื่อนเหลือหนึ่ง
อะไรกันเนี่ย
คือ
ฮะได้ไหมคำตอบ
ไม่โตตายไม่
ตายแล้วตายแล้วไม่
ได้เลยได้เลย
โตตาย
โตตายแล้วไม่โตตายแล้วชุบเลยชุบเลย
โทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว
โทรเข้าโทรออกเนาะ
กูนะ ถามให้
หลังบอมหลังบอมหลังบอมเอบอมเอ
อย่าพีคอย่าพีค
ทำไมเป็นพี่ทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
วิกกี้อยู่ประตูใหญ่วิกกี้ประตูใหญ่
เดี๋ยวก็ตาย
พี่เพชรพี่เพชรขึ้นบนตู้นี้พี่เพชรขึ้นบนตู้นี้ห้อยขึ้นห้อยขึ้นเออห้อยตรงเนี้ยเราขึ้นมาอยู่บนนี้ บอกแล้วนิ่มๆ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หวานสุดเมื่อกี้หวานมือสุดมือเลยแบบร้อยแปดสิบองศา
ชีส ชีสด้วยนะชีสด้วยนะ
ไอ้เหี้ยตอน
ชีส
มันมีคนด่าพี่แฮกเลย
เออ
พี่ตาย เจอกันพี่ สุดท้ายอยู่หน้าเนี่ย
มุมมุมมุมอีกไซด์หนึ่งอีกไซด์หนึ่งมุม เอ ได้มุม บี โอ้ยหัวเยเกอร์ใกล้ได้แล้ว
ห้องน้ำไม่เคี้ยวห้องน้ำมีไม่โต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 พี่ไม่โตพี่
ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเจ็บ
ล้มไม่โตตายด้านบนด้านบนครับ ไหนวะไม่เห็นไม่เห็นเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไอคิวมันอยู่ชั้นหนึ่งชั้นใต้ดิน มีปนามันอยู่ด้านบน
What the fuck ปั๊บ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 
มันใส่มอเตอร์เบรกอะเป็นอะไรวะ
หลังเข้าหลังเข้าอธิบายอธิบายอยู่นี่อธิบายนี่ผมจะอธิบายอยู่ อธิบายอยู่นี่อธิบายอยู่นี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอธิบายอยู่นี่ อธิบายอธิบาย อธิบาย หน้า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 ผมหน้าผมสวย
หมดปะเนี่ย
ฮอเวตัวหนึ่งฮอเวตัวหนึ่ง
ไปไหนแล้ว
แบ็คตาย
โซเฟียตาย ผู้ยิงยังเอ๋อเลยอ่ะ ไปไม่ได้
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละพี่ฟอร์ดแอดระวัง
ตาย
โดนไอ้ไอ้พอร์ตโดนเห็น มึงแค่ตรงตรงทางที่มึงเล็ง
อะไรวะ
ปักตายปักตาย
โอ้โหพี่คิวมาอีกรูนึง
สายปะเฮ้ย
อยู่ด้านบนชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง อ่าใช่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 
มันดู defuse มันดู defuse
ปิงปิงปิง สวย
สวย
คอนตาคอนตาก็มีนะ
ไม่ตายเหรอนะ
แม้ตายหนูแม้ตายแต่เชื่อน่าอยู่แถวเฮดไหนแฮดมา
เอาแต้มปะพอร์ตเอาแต้มปะพอร์ตพอร์ตพอร์ตเอาแต้มไหม เห็นกูไหมเห็นกูไหมพอร์ต
แฮดมาตายแฮดมาตาย
โอ้โหใครยิงกูวะ
อย่างเร็วครับผม
โดนเบิร์ดอยู่อ่ะมันโดนเบิร์ดอยู่ พี่เก็บ defuse ไปก่อนก็ได้พี่
ห้องเก็บของมีคนห้องห้องตรวจคน ขนาดอยู่ล่างมีแต่มีแต่ด้านล่าง
ฟุกเตรียมฟุกไหลขึ้นนะระวังขับขันแถบด้วย
เดี๋ยวเขาชวนกูมาวะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่เดินเข้ามาเคลียร์ให้แล้ว
ขวาใกล้
เฮ้ย
ไม่ตายหรอวะ
ไม่โดนว่ะ
มีขอบขอบเมียนเดินไปขวาเดินไปขอบเอ
เอาดิเอาดิเอาดิเอาขวาเลยขึ้นไปขวา
มาแล้วมันมาแล้ว
มีอีกมีอีก ปาแฟดเข้าซ้ายปาแฟดเข้าซ้าย ดรอปปะวะ
ขวาขวาขวาเล็งเล็งอยู่ขวาไม่ไม่บนบนบน เล็งอยู่ขวาเล็ง
สวย
ซ้าย
ซ้ายใกล้ซ้ายใกล้ สวย เอ่อ ซ้ายหลังหลังด้านใน หลังกงหลังกง ในซ้ายในซ้ายในกล่องเล็ก สวย
มาตอนสุดท้ายว่ะคนนี้
เอ็ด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 
เฮ้ยไอสี่ไอไอสิบคิวอ่ะต่อยไหมไอสิบคิวอ่ะสิบคิวต่อยไหม
เดินมาทางนี้ทุกระวัง อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ว้า โอ้ไม่ไม่เห็นตัวหาอะไรเลย
เฮ้ยบอลตี้โอ้โหแม่งกลางโล่ไอ้ห่า
อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มอนตีแตกมอนตีแตกมอนตีแตก
ไอ้นี่
เป็ดน้อยแตกเป็ดน้อยแตกโซเฟียอยู่ไหนอะโซเฟียตัวท้ายอยู่ไหนตัวท้ายอยู่ไหน
โซเฟียเดชโซเฟียเดช
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายอยู่ไหน
อุ้ยแบกเบียร์อยู่ข้างหน้ากูแบกเบียร์
อยู่ไหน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 
ว้าอยู่ในดอก
อยู่ข้างหน้ากูเลยเพื่อนโอ้ nice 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 ฝั่งนู้นคือแบบไม่ได้เล่น จีจี้จีจี้ จีเป็ดหน่อย
เป็ดน้อยเป็ดน้อย
เป็ดหน่อย
โคตรเท่
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด อุ้ยหัวคนนี่ว่ะ ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยบักบักบัก
นัดเกือบตาย
อุ้ย เป็นหลักเป็นหลักเป็นหลัก นายรู้จักรู้จักผู้นำคนหนึ่งเปล่า อยู่ที่ไหนเพื่อนรัก
อยู่ตรงบันไดไว้แต่ มันไม่เจ็บนะ ไว้แต่ไว้แต่ไว้แต่เพื่อนไว้แต่ฆ่ามัน ฆ่ามันเพื่อนมันคือไปดิด มันต้องอาแกนให้พวกเรานาย
เจ็ดเคตายแล้วเนี่ย ตายเนี่ยเฮ้ยเอาเอามันมันหายไปไหนอะ
ไม่มันตอบแล้วเหรอ
ดูตาย
มาฮิวมาฮิวมาฮิวเอาฮิวเอาฮิว
แต่ไป
นี่รางวัลรางวัล
สวยเหมียว ไอ้นอตไอ้ฟุกนี่หว่า
เอ้าเหี้ยตกใจหมด
แม่ทำไมแต่ละตัวมันแถบหัวมันไม่แม่นเลยวะ แม่ไม่เหมือนเทพไอ้เทพเทพเอออีกองค์ ไอ้เหมียวออกโดดโดดหน้าต่างใหญ่โดดหน้าต่างใหญ่อะโดดโดดหน้าต่างประตูใหญ่อะ อยู่ระเบียงอะ
อยู่ไหนวะพี่ปอบอยู่ไหน
อยู่ขวาเองอะ แล้วน่ะไอ้ฟุกสวย ไปทันแล้วช้าไอ้เหี้ยมึงอะโอ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงโอ้โห
อะไรตายอ่ะ อ้าวกูว่า
ตัวซ้ายยืนสอง
ว้าไอ้เหี้ยแม่งมาบังระเบิดกูไอ้ส้นตีน ไอ้เหี้ยจะปาเนตมึงมาบังกูทำไม ไลบรารีเพื่อน
มันไม่ยอมพีกับกูอ่ะ
โอ้ยวิ่งผ่าน
บุ๊ก timing ในดีมากเลยอะ
ร้านเลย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  อยู่ข้างบนอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
ไลบรารีสุดท้ายเพื่อนมาไหม
ว้า
เออบอกมึงแล้ว
อยู่คนใกล้อยู่คนใกล้
หน้าตาย
ตายกูตายกูตายกูตาย
เอ
สวยสวยเพื่อนรัก
อ
เลย พอมึงเห็นหัววะคนภาคพื้นที่นะมึงเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองนัดเพื่อนสองนัดอ้าว
ไอ้ฟุกไปเร็ว
เราว่ามันจะรู้ป่าวะ
มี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 กูดูกูดูนี่แหละ
พี่เพชรนี่มั่นคงดันหินผา
มันไม่เห็น
อย่าขยับอย่าขยับมันไม่เห็น
กูยิงร่องอยู่ให้กูยิงร่อง
เดี๋ยวไปไม่เห็น
เฮ้ยนี่
อ้าวไม่ใช่ดีกว่า
แรง
มันโลแล้วพี่มันโลแล้วมันโลแล้วมันโลแล้วพี่เพชร
สวยเพชร มันจะยิงพี่ตายพี่เชื่องั้นถ้ามันตาดีอะ
มันโลมันโลเนี่ย
โอ้ย
มึงจะเล่นข้างบนอีกเหรอเนี่ยกูถามจริง
โอ้มันจะ drop แพ้เดี๋ยวเดินลงบันไดวะ
เดี๋ยวลงบันได
ว่าเดินลงบันไดวะ อ้าวชนะช่วย
ชนะเว้ย ไม่ใช่แบบนั้น เว้นให้ฉันเดียวได้ไหม
เฮียเมาลิก มึงว่าเมาลิกจะตกใจขนาดไหนวะเฮีย
ช็อก
ไอ้สัสอยู่ดีก็ยืนขึ้นมาแล้วยืนมองหน้ามันอะ
กูบอก อยู่ดีๆก็ยืน
พี่เพชรพี่เพชรได้พีสุดแล้วบอกเลยเนี่ยหันกับ